กลับเข้าสู่ช่วง Mom's Beauty คุณแม่อย่าหยุดสวยค่ะ
ใช
ในราย่การเราเคยเสนอเรื่องราวของการทำสครับผิว
อืม ใช่ เมื่อคราวที่แล้วก็ทำสบู่กัน
มาให้คุณแม่ ถูกต้องค่ะ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นสครับผิว ซึ่งวิธีการทำแล้วก็ขั้นตอนในการทำเนี่ยคุณเองสามารถทำได้ที่บ้าน
เตรียมปากกากระดาษเลยเนาะ
อ่าเตรียมปากกากระดาษจดไว้เลยนะคะ
ค่ะ
สามารถทำเองได้ที่บ้าน แต่จะมีขั้นตอนอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
Mom's Beauty.
สครับเกลืออีกหนึ่งสูตรเพื่อคุณแม่
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คุณแม่ MOM CLUB นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำสครับขัดผิวนะคะทำด้วยเกลือค่ะ เหมาะมากๆเลยสำหรับหน้าร้อนอากาศร้อนแบบนี้ซึ่งหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณแม่เอง หรืออาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวที่อาจจะมีผดผื่นคันจากความร้อน วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำแบบง่ายๆ ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยเนี่ยสามารถทำได้เมื่อไหร่ก็ได้เลยนะคะ
วัตถุดิบ เกลือหิมาลายัน น้ำมันแมคคาเดเมีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมันหอมเปปเปอร์มินต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมัน spearmint oil แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำมัน baby oil หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้เราเอาเกลือฮิมาลัย มาใช้นะคะในการทำสครับนี้ แต่จริงๆแล้วท่านสมาชิกอยากจะใช้เกลือชนิดไหนก็ได้เพียงแต่ว่าการที่เราเลือกใช้เกลือฮิมาลัยเนี่ยมันมีแร่ธาตุอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าชนิด แล้วก็อีกทั้งตัว ตัวคริสตัลของมันอ่ะจะไม่คมเหมือนกับเกลือทะเล แต่ว่าจริงๆแล้วโดยทั่วไปสามารถใช้เกลือปรุงทิพย์เกลือทะเลทั่วไปใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เราเลือกใช้ตัวน้ำมันแมคคาเดเมียด้วย เพราะว่าตัวน้ำมันแมคคาเดเมียเนี่ยเขาว่ากันว่าตัวน้ำมันเนี่ยมันมีความสามารถในการที่จะซึมเข้าไปในผิวของเรา ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสดชื่น เยาว์วัยเต่งตึง แล้วก็วันนี้เราเลือกใช้น้ำมันหอม สองชนิดเป็นน้ำมันหอมธรรมชาตินะคะ ทำจากน้ำมันเปปเปอร์มินต์นะคะ รับรองทำให้เย็นสดชื่นเหมาะกับหน้าร้อนมากๆ สเปียร์มินต์ก็จะหอมหวาน ใช้แล้วก็ดูสวยหวานรับประทานง่ายขึ้นมานิดหนึ่งด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยนะคะ ในเบื้องต้นเลยเนี่ยเราก็เตรียมอ่างนะคะที่สะอาดอย่างเงี้ยนะคะ ใส่เกลือลงไปตามปริมาณแล้วแต่อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมเอาไว้ใส่เกลือในภายหลังนะคะ ของเรานี่น่าจะอยู่สักประมาณ หก ช้อนนะคะ ตัวแรกที่เราจะเลือกใส่ก่อนก็คือน้ำมัน baby oil ค่ะ ใส่ด้วยเหตุผลที่ว่ามันจะทำให้มันค่อนข้างเวลาสครับแล้วมันจะลื่นแล้วมันก็จะเป็นตัวที่ผสมผสานระหว่างน้ำมันแมคคาเดเมียกับน้ำมันหอมอื่นๆนะคะ เป็นอย่างดีรวมทั้งราคาจะค่อนข้างไม่แพงด้วย วิธีที่เราจะดูว่าสครับจะใส่ให้มันได้ประมาณระดับไหนอะคะ ก็ให้ดูว่าเกลือเนี่ยเขาก็จากที่แห้งๆเป็นสีขาวๆ ก็จะเปลี่ยนเป็นแฉะๆอย่างนี้สีชมพู อย่างเงี้ยพอจะใช้ได้แล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันประมาณนี้อย่าลืมว่าอย่าเพิ่งชุ่มมากเพราะว่าเรายังเหลือแมคคาเดเมีย oil ที่ยังต้องใส่อยู่เลยแมคคาเดเมีย oil เราอาจจะใส่สักประมาณหนึ่งช้อนค่ะ ถามว่าคุณค่าเยอะทำไมใส่นิดเดียวเองอะคือตัวน้ำมันที่มันมาจากถั่วเนี่ยเขาก็อาจจะมีกลิ่น ถึงแม้ว่าแมคคาเดเมีย oil เนี่ยจะกลิ่นน้อยแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังมีกลิ่นที่อาจจะเป็นธรรมชาติของถั่วทุกชนิดด้วยนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงไม่จำเป็นเลยค่ะที่ต้องใส่เยอะ ใส่ปริมาณถ้าถ้าเทียบกับตัว baby oil เมื่อกี้คิดว่าสักสองในสิบกำลังดีค่ะ มาถึงผู้ช่วยในหน้าร้อน เริ่มต้นที่เปปเปอร์มินต์ก่อนเลยค่ะ ใส่สักหนึ่งบีบ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ จริงๆแล้วสมมุติว่าเป็นตัวเองเป็นคนชอบวานิลา ตัวเองชอบส้มมะลิ ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เพียงแต่ว่ามิ้นท์อาจจะเหมาะกับหน้าร้อน เพราะว่ามันจะทำให้ผิวเราค่อนข้างเย็นสบาย เท่านั้นเองนะคะ ตัว spearmint เองเนี่ยก็จะทำให้มัน soft ขึ้นมานิดนึง ค่อนข้างจะหอมหวานสดชื่นกว่าเปปเปอร์มินต์อย่างเดียวนะคะ เพียงเท่านี้เองคุณก็จะได้สครับที่มีคุณภาพสูงเอาไปใช้ได้ทั้งครอบครัวแล้วค่ะ เราอาจจะเลือกขวดแนะนำก็ควรจะเป็นขวดแก้วที่ไม่มีกลิ่น หรือขวดพลาสติกที่สามารถทนน้ำมันหรืออะไรได้จริงๆ ใช้ขวดแก้วดีที่สุดนะคะ ประมาณสักสองครั้งก็คงหมดแล้วล่ะค่ะในปริมาณนี้ ถ้าเราจะเก็บไว้ก็แนะนำว่าอย่าให้มันเกินสักสามเดือนใช้ให้หมดก็พอแล้วนะคะทำใหม่เรื่อยๆดีกว่าทำเยอะๆค่ะ ก่อนที่จะสครับลองให้ผิวในส่วนนั้นเนี่ยผ่านน้ำไปสักพักหนึ่งแล้วก็ลองถูเบาๆดูก่อน เอ๊ะ ระดับสครับประมาณนี้เราพอใจไหม ถ้าไม่พอใจ ถ้ารู้สึกว่าหยาบเกินไป เราสามารถที่จะเติมน้ำมันเพิ่มเติมได้ตลอดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายมากจริงๆเลยค่ะ การสครับแบบ natural แบบนี้มันสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการผลัดผิวที่มันตายไปแล้วเนี่ยให้มันหลุดออกไปได้นะคะ ยังไงก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยว่าต้องการสครับมากหรือน้อยยังไงนะคะ โดยทั่วไปแล้วการสครับมันก็ไม่ควรจะเกิน หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ก็ถือว่าเพียงพอมากๆแล้วค่ะ
Mom's Beauty.
โอ้โห
โอ้โฮ
นวลเนียน
ขัดปุ๊บแบบว่านวลเนียนแล้วก็หอมด้วย ดีที่เขาบอกไงนะหอม
ใช่ ทำได้เองที่บ้านง่ายๆด้วยนะคะ แต่เมื่อกี้เหมือนแบบว่า จิ้มฝรั่งก็อร่อยนะ
<chuckles> ฝรั่งจิ้มบ๊วยนะ <chuckles> ออกสีชมพูชมพูนะคะ <chuckles>
ทานไม่ได้ทานไม่ได้หนูแซวเล่นไป ใช่แล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าขัดปุ๊บเนี่ยเนียนแน่นอนต้องลองไปทำกันนะคะ
เนียนแน่นอน
แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่มาให้สูตรกับเราในวันนี้
ใช่แล้วค่ะ อ่า ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วมีสูตรเคล็ดลับยังไงเพิ่มความสวยความงามสำหรับคุณแม่
อืม ค่ะ
ก็สามารถส่งมาที่รายการของเราได้นะคะ
ใช่แล้ว
ทั้งทาง Facebook Instagram ที่ mom club dot mcot นั่นเองค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ก็จะพาไปชมคำคมด้วยนะคะ วันนี้เป็นคำคมจาก ห้าสิบห้า เบลไทย ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ จากนั้นมาชมกันต่อในช่วงของมัมแชร์ค่ะ